เอฟ ซี ทางบ้านนะล่าทุกท่านทุกคนนะครับบรรยากาศตอนบ่ายนะครับอยู่กับช่องโจ้สายคอนเทนต์ทางกินนะครับผมบรรยากาศแดดร้อนนะครับผมนี่นะครับผม ให้ดูบรรยากาศเลยนะครับผมอยู่กับช่องโจ้สายคอนเทนต์ทางคลิปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเข้ามาดูไลฟ์สดด้วยครับผมเข้ามาดูติดตามคลิปด้วยนะครับ จากช่องโจ้สายคอนเทนต์ทำคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม อยู่ช่องโจ้สายคอนเทนต์เรื่องกินนะครับผม บรรยากาศแดดร้อนเลยพี่น้องบรรยากาศตอนบ่ายนะครับแดดเปรี้ยงเลยนะครับผมนี่นะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายคอนเทนต์ทำคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมช่วยเข้ามาดูไลฟ์สดช่วยเข้ามาดูคลิปช่วยเข้ามาติดตามคลิปด้วยนะครับ จากช่องโจ้สายคอนเทนต์ทำคลิปกันนะครับผมฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมอยู่กับช่องโจ้สายคอนเทนต์ทำคลิปนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับอย่าลืมเข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมบรรยากาศ ตอนบ่ายแดดร้อนนะครับผม ตอนบ่ายแดดร้อนเลยพี่น้องพี่น้องเอ้ยนี่อยู่กับช่องโจ้สายคอนเทนต์ ทำคลิปเด้อบรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนเด้อพี่น้องเข้ามาติดตามคลิปเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยเด้อ ฝากกันด้วยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านได้ละทุกท่านทุกคนนะครับคนที่อยู่กับช่อง โจ้สายคอนเทนต์ทางคลิปนะครับ เดี๋ยวมันคืนนี้เดี๋ยวจะไลฟ์ สดให้พ่อพ่อแม่แม่ให้ได้ดูกันนะครับผมอยู่กับช่องโจ้สายคอนเทนต์นะครับผม เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ